สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆคนนะครับมาอัปเดตความน่ารักของน้องพลอยน้องเพชรอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเช้าแรกของน้องพลอยน้องเพชรนะครับที่เดินทางมาถึงบ้านที่ รังสิตปทุมธานี มาครั้งนี้นะครับก็มีคุณย่ามาด้วยนะครับคุณย่าแตนเดินทางมากับหลานสาวน้องพลอยน้องเพชรด้วยมาที่รังสิต นะครับก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับเพราะว่าบ้านก็สามารถที่จะอยู่ได้แบบ ใช้พื้นที่ใช้สอยได้เต็มที่นะครับหลังจากที่ บอสบอยซอแอนนะครับได้ ตกแต่งนะครับเพิ่มเติมนะครับได้ทำสัดส่วนต่างๆเพิ่มเติมเข้ามาก็จะมีพื้นที่นะครับให้น้องพลอยน้องเพชรได้เล่นนะครับแล้วก็พื้นที่ดูเก็บของอะไรที่มันมากขึ้นเรียบร้อยนะครับเช้านี้ก็จะได้เห็นบรรยากาศน้องพลอยน้องเพชรก็ดูว่าจะอยู่กี่วันนะครับในการ on tour รอบนี้แอดมินก็คิดว่าน่าจะอยู่ถึง on tour เสร็จแต่ก็ต้องมาลุ้นกันว่าเวทีไหนที่บอสบอย นะครับจะพาน้องพลอยน้องเพชรไปโชว์ตัวให้กับแม่ๆป้าๆนะครับในเขต on tour นะครับได้ชมกันส่วนวันนี้นะครับวันที่29นี้ก็เล่นอยู่ที่ปลวกแดงระยองอันนี้ก็ตอนเย็นๆก็คงจะได้มาลุ้นกันว่าจะมีน้องพลอยน้องเพชรตามไปด้วยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปอัปเดตบรรยากาศนะครับในช่วงเช้าหลังจากที่ตื่นขึ้นมาเช้าๆน้องพลอยน้องเพชรก็ได้ของกินนะครับไปดูว่ากินอะไรอร่อยไหม
คะ ว้าน้องเพชรกินกี่ลูกแล้วนี่แม่น้องเพชรดู ว้าดูน้องเพชรกิน อร่อยมาก
กิน แม่
เออกินไหม
กิ
โอ้
น
พี่พลอยก็กินพี่พลอยก็กินเก่ง
นี่
นี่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 ว้าวอร่อยไหมลูก
แต่กี้เราอยู่หม้อง เฮาเข้าไปอีกนิดหนึ่งซอยนี่ล่ะ
แซ่บไหม เอาเม็ดออกความ
ซอยหม้องเครื่องขังหม้องเฮาไปยูเทิร์นนี่แหม
เอาเม็ดออกเป็นพร้อมพุ่นนะเอ้ยเก่งเก่งเก่งลูกทิ้งใส่ตรงนี้นะ
แต่ว่าแต่กี้เฮาเลี้ยวซ้ายเข้าไปเมื่อย่ำเขาออกมาทางนี้มันต้องได้เลาะสะพานแหมบ่คือได้บ่
เอาใส่ตรงนี้ลูก เม็ดใส่
ซอยนี่แหล้วแต่เฮาเข้าไปอีก
โอเค เอาใส่ใหม่ใส่ใหม่ลูก
อยู่ทางเดียวกัน
เอาเม็ดออก ไหนดูปากสิ ว้าวไหนดูปากพี่บอยดิ ว้าว
อืม
ป๊าป๊า
ปากสีแดง
ก็อยู่คลองสองอะยายคนว่าหันตัวเสีย ซื้อแต่เถอะเราเอาไว้ซื้อ
คลองสองอยู่ใกล้ๆเราเนี่ย เลยโลตัส อยู่โลตัส
ไอ้ภาษานี้ เพิ่นว่าย้ายไป แต่ว่าแม่ติดต่อบ่ได้เลย
ขอดาวหน่อย
หลังจากนั้นนะครับคุณย่าคุณยายก็พาหลานสาวไปเล่นที่สวนสนุกของหมู่บ้านก็จะเป็นส่วนกลางที่ใครที่ติดตามก็จะได้เห็นเป็นประจำเวลาน้องพลอยน้องเพชรนะครับมาบ้านที่รังสิตก็จะไปเล่นประจำมีสไลเดอร์มีชิงช้านะครับน้องก็เล่นสบายแล้วนะครับสามารถที่จะขึ้นลงขึ้นลงสนุกสนานได้ตามสไตล์ของน้องพลอยน้องเพชรนะครับก็ดูไปชมบรรยากาศกันนะครับ
ขึ้นตรงนี้แล้ว ขึ้นแล้ว จอดตรงนี้เนาะ จอดตรงนี้เลยนะ โอเคลง ดับเครื่องก่อนนะคะ รองเท้ามาอยู่ย่า เดี๋ยวยายลอง เอาผ้าก่อนกระดาษทิชชู่ก่อน โอ้ยเก่งเก่งเก่ง พานั่งขี่ 3-4 ครั้งเป็นเลย <laughs> อย่าวางมือนะอย่าวางมือนะ มาใส่รองเท้าก่อน มาใส่รองเท้าก่อน คุณ ตามสบายเลยเล่นได้แล้วนี่ทุกอย่าง นั่นตัวหลุดเลยหนึ่งจอง ตื้อ โอ้ยเก่งเก่งแล้วนี่เก่งแล้วอ่ะพี่พลอยทำเอ้ยเก่งค่ะ นั่นน่ะเอ้ย เก่งแล้ววะนี่ คุณย่าขึ้นฮอดทางคุณได้วะนี่ย่าอุ้ยเก่งให้น้องเพชรมึงอุ้ยน่ะเอ้ยเก่ง ฮึดฮึดเอ้ย <laughs> ยกมือพร้อม <laughs> เห็นไหมพัฒนาการเขา หลังจากที่วันแรกที่เขามาเขายังไม่เล่นเล่นไม่ได้ครั้งที่สองเริ่มให้ยายกับตากับย่าทำครั้งที่สาม ครั้งที่สามครั้งที่สี่นี่ ทำเองเลยเห็นไหมคะทุกอย่าง ทุกอย่างเขาทำเองหมดเลย มาใส่รองเท้าก่อนมาลูกมันจะได้ไม่เจ็บเร็ว เก่งอีหลีร้านข่อย เก่งอีหลีขาตั้งกล้องเขากับบ่มีย่าเขาตั้งไว้มึงนี่ <laughs> เขาตั้งไว้มึงนี่คือพอเขามันตกนี่ไหมเนาะ โอ้ข่อยตั้งกล้องไว้นี่แม่พี่น้อง
ไอ้ดาวดาว
เอารองเท้านะ
ใส่เท้าใส่เท้า
เดี๋ยวดูกล้องก่อนย่าอยู่ไหนย่าอยู่ทางไหนย่า
ใส่เท้าใส่เท้าเลย
เห็นย่าวะโอ้นี่เห็นย่าอยู่นี่
ใส่เท้าใส่เท้า
ไปลงมาคนแรกเป็นคนใส่รองเท้าเลยมา ลงมา
ทั้งคุณทั้งคุณ
ใส่ก่อนนะลูกเนาะมันไม่ได้เจ็บตีนเนาะ
ยกมือขึ้นตืดน่ะ
จะได้ไม่เจ็บตีนนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ยเอาจุ่มจุ่มของมันได้เถอะโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอามาเอาคางนั้นมา คางนั้นมาให้พี่ก่อนหนูไปเอาคู่นั้นมาหนุน ใส่คู่นั้น
ตีนดำมันนิดเดียว
มันเจ็บตีนถ้าหนูไม่ใส่มันเจ็บ เท้า
และนี่คือบรรยากาศในช่วงเช้าที่แอดมินหยิบมาอัปเดตให้กับแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับสำหรับความน่ารักของน้องพลอยน้องเพชรคุณย่าคุณยายก็ทำหน้าที่
มีทั้งช็อกโกแลต คอเสือพี่สันจำคอขึ้นอาดอาดใส่กัน นั่นหน่อย
นะครับดูแลหลานสาวอย่างใกล้ชิดใกล้ชิดนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินนะครับก็มีอะไรก็จะมาอัปเดตให้กับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินได้ดูได้ชมอย่างแน่นอนนะครับ
เล็บมือยาวอยู่แล้ว ทีนี้มาเล่นตรงนี้เปื้อน